ก็สวัสดีครับมาพบกับในนี้น่าจะเป็น EP 3 ป่ะ <laughs> EP 3 มา เรื่องของการทำสีเลยแล้วกันนะฮะจากที่ผมทาไอตัวสีย้อมไม้ไปเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็ ลอง ลงสีรองพื้นนะฮะแล้วก็ตัวนี้ก็เป็นคอก็ เคลือบแลกเกอร์นั่นเองนะก็พ่นสีรองพื้นแล้วก็ ตัวแลกเกอร์ก็เหมือนกันนะฮะก็เอามาขัดด้วยกระดาษทราย เนื่องจากเพราะว่าสีที่เราขัดมาแรกๆเนี่ยมันก็จะ ไม่สม่ำเสมอประมาณนะฮะมันลูบออกมาจะมีเสี้ยนไม้อยู่แล้วก็เอากระดาษทรายเบอร์ 0หรือว่าละเอียดกว่านี้ก็ได้แล้วแต่นะฮะแล้วแต่ความต้องการก็คือกระดาษทรายละเอียดนั่นเองนะฮะ ก็มาขัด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  นะ ขัดไอ้รอยเสี้ยนต่างๆที่มัน ติดอยู่นั่นเองฮะก็พยายามลูบมันไปเรื่อยๆเพื่อมันให้เนียนเรียบไปนะฮะ ก็ขัดไปเรื่อยๆ ตอนนี้ผมจะไม่ทำสีให้มันเยอะมากนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วก็ ไม่ค่อยชอบสีหนาเท่าไหร่ ก็พ่นบางๆก็พอละ จริงๆแล้วคือขี้เกียจนะ <laughs> ขี้เกียจทำ ตัวนี้จริงๆแล้วเราลงสีขาวไปก่อนแล้วฮะล่วงหน้าแล้วก็คือผมลงสีขาวไปแล้วแต่ว่าลืมถ่าย แล้วก็เลย มาถ่ายตอนที่เป็นสีเทาเนี่ยฮะเพราะว่าผมจะพ่นเป็นสีดำนะฮะ ก็เลยรองพื้นด้วยขาวก่อนแล้วก็ มาเป็นสีเทาอีกทีนึงแล้วก็ค่อยลงดำนะฮะมันจะได้แบบว่า มีความสม่ำเสมอมากขึ้นเวลามันแบบด่างๆอะไรมันก็เป็นรอยเป็นอะไรก็อาจจะ กลมกลืนหน่อยประมาณนะฮะถ้ามันขาวเลยมันก็จะตัดดำไปประมาณนั้นนะฮะก็เลย พ่นทับกันเพื่อความหนามัน ประมาณนั้นนะ ก็ขัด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 เอาไปสีที่มัน ไม่เรียบเนียนหรือว่า ไม้ที่เป็นเสี้ยนไม้ที่เกิดขึ้นอยู่ก็ ลูบๆขัดๆดูแล้วกันนะฮะว่าตรงไหนมันเป็น แบบนั้นนะฮะก็เอาให้ละเอียดแล้วก็ลูบไปแล้วก็ไม่เจออะไรเนียนๆไปประมาณนั้นนะครับ ส่วนไม้ด้านหน้าที่เราเห็นไปก็คือติดเทปกาวไว้นั่นเองนะฮะ ติดเทปเอาไว้ เพื่อไม่ให้มันโดนสีไปด้วยอย่างเงี้ยตอนที่เราพ่นเพราะว่าสีด้านหน้ามันเป็นสี ที่ผมทาด้วยสีย้อมไม้นั่นเอง ใน EP 2 นะ อันนี้เช่นกันนะฮะสำหรับคอก็ มันก็มีเสี้ยนเหมือนกันนะฮะพอลูบไปมันก็เป็นสากๆนะฮะเราก็มาขัดด้วยกระดาษทราย ละเอียดเหมือนกันนะฮะก็ลูบๆดู ลูบๆดูให้ทั่ว จริงผมก็ทำงานแบบง่ายๆสบายๆแบบนี้ฮะจากนั้นก็เดี๋ยวเรามาพ่นกันต่ออีกรอบหนึ่งนะฮะ ก็ ถ้ามันไม่เรียบเนียนเราก็ค่อยไปขัดต่ออันนี้ก็คือพ่นในรอยด่างๆที่เราขัดไปเมื่อกี้ประมาณนั้นให้มันเต็มก่อน ถ้ามันเต็มแล้วเรา จับดูรูปๆแล้วมันไม่ลื่นมือก็ค่อยมาพ่นสีหรือว่าขัดออกอีกทีนึงฮะก็คือขัดที่ไม่เรียบออก ประมาณนั้นนะฮะก็เห็นว่า ต้องพ่นซ้ำๆหลายรอบนะฮะแล้วแต่งานของแต่ละคน เพราะว่าถึงเวลาแล้วเรา มันก็ถ้าจะมาแก้ทีหลังก็จะลำบากนะฮะก็คือทำก็ทำยาวไปเลยประมาณนั้นวันนี้ก็มีเวลาทั้งวันนะฮะ ก็ใช้เวลาประมาณ1วันนั่นแหละที่ผมทำผมไม่ได้ทิ้งสีเอาไว้นานแบบหลายชั่วโมงนะฮะก็ ห่างกันประมาณสัก20 นาที แล้วก็พ่นอีกแล้วก็ถ้าบอกจะทิ้งไว้ยาวๆก็เต็มที่ก็ชั่วโมงเดียวฮะเต็มที่ชั่วโมงเดียวผมก็มาพ่นซ้ำต่อ ประมาณนั้นนะฮะเช่นกันตัวนี้ ตัวคอนะฮะก็มาพ่น ตัวเคลียร์นั่นเองนะฮะ แลกเกอร์นั่นเอง เพราะว่าคอเขาไม่ได้พ่นอะไรมานะฮะที่เป็นอุปกรณ์ DIY มันก็ มาเป็นไม้ๆเลยฮะไม่มีแลกเกอร์อะไรทั้งนั้นนะฮะ เราก็ต้องมาพ่นเองนะถ้าเราไม่พ่นมันก็ จะไม่เรียบเนียนในการจับมาต่อไป เจอกันที่สีดำนะฮะเป็นตัวนี้เป็นสีดำแบบสีพ่นรถที่ผมซื้อมา ผมมาพ่นรถนั่นแหละ <laughs> ก็มันเหลืออยู่ เป็นสีดำเมทัลลิกนะฮะ ดำเมทัลลิก ยี่ห้อซามูไรนะฮะบอกยี่ห้อเขาไปด้วย คือพ่นแล้วมันจะมีแบบเหมือนกับเป็นเกล็ดแพรวๆนิดนึงนะฮะตัวเมทัลลิกประมาณนั้น ก็คือจะไม่ได้ดำมิดๆนะประมาณนะฮะ ตัวนี้ก็มีเคลือบเบื้องต้นแล้วนะครับสำหรับดำเมทัลลิกเนี่ยพอพ่นไปแล้วมันก็จะมีความเงาเกิดขึ้นของมันตัวมันเองอยู่แล้ว อันนี้ อย่าโฟกัสที่ตัว Guitar นะไม่ต้องโฟกัสที่หญ้าเพราะฝนตกช่วงนี้ หญ้าขึ้นรกมากนะ คือคนตัดหญ้ายังไม่ว่างนะ <laughs> ไม่ว่างมาตัดให้เรานะฮะก็คือจ้างคนตัดหญ้าแต่ยังไม่มา หญ้าขึ้นเร็วมาก <laughs> ตัดวันเดียวอีก2วันขึ้นแล้วประมาณนั้นนะฮะ ก็พ่นไปพ่นไปให้ทั่วนะฮะ อันนี้ต้องบอกว่าภายนอกที่บ้านก็ลมค่อนข้างจะแรงผมอาจจะพ่นใกล้ไปนิดนึงหรือแล้วแต่นะฮะแล้วแต่ หน้างานของแต่ละท่านนี้ผมพ่นนอกบ้านก็ อาจจะต้องจ่อมันใกล้นิดนึงเพราะว่าไม่งั้นมันก็ปลิวหายไปหมด แต่ว่าสีไม่มีปัญหาเรียบเนียนอยู่จากนั้น ก็เอามาขัดนะฮะก็คือด้วยน้ำยาขัดสีที่มันเป็นส่วนผสมของซิลิโคนทั่วไปนะฮะก็ซิลิโคนสำหรับพวกขัดรถพวกอะไรประมาณนั้นนะ เอามาขัดเพื่อมันจะได้ มีความเงางามเกิดขึ้น ก็ทานะทาไปเลยแต่จริงๆสีไอ้ เมทัลลิกเนี่ยมันค่อนข้างจะเงา ขึ้นมาพอสมควรแล้วล่ะแต่ถ้าบอกว่าเราจะ อยากให้มันเงามากขึ้นแล้วก็จะเคลือบมันนะเราก็ ใช้วิธีการ เอานี่แหละพวกน้ำยาขัดรถทั่วๆไปนะฮะที่เป็นแบบว่า มีซิลิคอนนะฮะ มันก็จะสามารถแบบเคลือบแล้วก็ขัดสี ที่แบบว่า เก่าๆใหม่ๆอ่ะก็มันจะเงาขึ้น ก็ ขัดไปเรื่อยๆนะฮะตอนนี้ก็ ทาให้มันขึ้นฝ้าขาวเหมือนเราขัดรถยนต์ปกตินะฮะประมาณนั้น ตัวนี้ด้านหลังเป็นสีดำนะฮะ ตัวด้านหน้าก็ ที่ผมทำ จากสีย้อมไม้นะฮะทาเป็นสีย้อมไม้ แล้วมาแกะดูเลยแล้วกันนะฮะประมาณนั้นคิดว่า น่าจะพอแล้วผมขัดรอบนี้เดี๋ยวผมก็ไปพ่นแลกเกอร์ ทีเดียวเลยแล้วก็ จะ พ่นไอตัวนี้ด้วยเนี่ยสีที่เป็นสีย้อมไม้ฮะมันก็จะออกเป็นสี ส้มๆนิดหนึ่งจริงๆถ้าเรา ทามันมากๆมันจะกลายเป็นสีแดงนะเพราะว่าที่สีที่สั่งมามันเป็น สีมะฮอกกานี ก็แกะไอ้เทปกาวที่เราปิดเอาไว้นะฮะ แค่นั้นเอง แกะไปเรื่อยๆ แล้วเดี๋ยวไปพ่นทับอีกรอบหนึ่งฮะ ตอนนี้ก็ ดูไปก่อนดูการแกะออกมานะฮะเดี๋ยวเราจะ มาเห็นหน้าตามัน อีกที่ ตอนที่ผมพ่น เคลือบเงากลับมาแล้วว่ามันจะเป็นยังไง ต้องบอกว่า ผมใช้เวลา1วันนะฮะในการพ่นสีตัวนี้ ก็จะไม่ได้ทิ้งมันไว้ข้ามคืนประมาณนั้นเพราะว่า มันขี้เกียจรอ <laughs> ก็คือพอมีแล้วมันก็อยากจะประกอบเลยประมาณนั้นมันก็จะมีด่างๆดำๆอยู่ฮะรอบๆขอบๆเห็นไหมฮะเพราะตัวนี้มี binding ที่เป็นพลาสติกที่เป็นขอบตัว Guitar ด้วยที่เขาทำมาให้นะฮะก็มี binding อยู่ binding ขอบ body อย่างเงี้ยมันก็เลยพ่นแล้วมันแบบ ยากนิดนึงเพราะว่ามันเป็นพลาสติก บางทีมันติดบ้างไม่ติดบ้างเห็นไหมมันจะด่างๆดำๆเดี๋ยวผมก็มาเก็บงานอีกทีโอเคตอนนี้คือเก็บงานเรียบร้อยแล้วนะฮะอันนี้มาลองประกอบดูนะยังไม่ได้ใส่เข้าไปจริงๆก็คือเอามาวางดูให้เห็นภาพนะประมาณนั้นสีก็ประมาณนี้ฮะนี่ ก็คือผมว่าได้อย่างที่ต้องการนะก็ดู โอเคอ่ะมันก็สีมันก็ออกมาใช้ได้เลย แล้วก็ออกเป็นแนวสีแบบส้มๆเหลืองๆนิดนึงอันนี้ลองเอาปิกอัพอะไรมายัดดูมาวัดมาวางดูก็โอเค ก็พอใช้ได้นะ ประมาณนั้น เดี๋ยว พรุ่งนี้ก็เป็นคลิป part 4แล้วกัน part 4ในการประกอบแล้วก็เดี๋ยวลองเสียงกันเลยใน part หน้านะฮะเดี๋ยวผมก็จะมาประกอบแล้ว ตอนนี้เห็นไหมฮะมันก็จะเงาวับเลยเงา นะฮะเห็นความเงานะฮะ ก็สี metallic มันก็ออกด้านๆนิดนึงมันก็จะ ไม่แบบ มองแล้วแบบว่ามันไม่เงาปิ้งๆประมาณนะครับผมก็ไม่ได้ขัดอะไรมากมาย แล้วก็เคลือบแล้วมันก็ ประมาณนี้ฮะเราไม่เคลือบหนาๆเคลือบแบบบางๆก็โอเคฮะเดี๋ยวเจอคลิปต่อไปฮะ